โอ้โหอะไรเนี่ย
มันไม่ยอม จะให้อุ้มทั้งคู่
อุ้ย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 โป๊แล้วโป๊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 
ระวังระวังนะพี่นุ้ย
นู่นมามีอยู่นี่
อ่ะแล้วทำไมคนนี้ไม่มีเข็มขัดอ่ะทำไมคนนี้มีอ่ะ
คือเขาไม่เหมือนกัน ลองมาทำนี้ไหม
อ๋อเหรอ โอ้โหผมอะไรเนี่ยลูกผมอะไรของหนู
พี่นุ้ยเขาอยากจะโชว์ skill น่ารัก
ไหนหมุนตัวไหนหมุนตัวไหนหมุนตัว
หมุนตัวหมุนตัวหน่อย
เขาหล่อ
โอ้โห skill skill นี่มันทรงน้ำพุ
ไม่ชอบไม่เอาไม่ใช่อยู่นั่นน่ะ
เอามา
อะไรอ่ะ ห่วยมากเลยนะ
เอออะไรคะ สีอะไรคะนี่สีอะไรเอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละเออเอาขึ้นไปเลยลูกเออเอออย่างนั้นแหละลูก เออเออฝึกฝึก หมอประเสริฐบอกว่าอะไรนะ
ทำหน้าเหรอ
ช่วย พูดว่าช่วยเหรอ ช่วย
ช่วยเหมือนเนี้ยเออไม่ไหว
โอ้ยอะไรเนี่ย
จะให้อุ้มทั้งคู่
อุ้ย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 โป๊แล้วโป๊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 
ระวังระวังนะพี่นุ้ย
นู่นมามีอยู่นี่
อ่ะแล้วทำไมคนนี้ไม่มีเข็มขัดอ่ะทำไมคนนี้มีอ่ะ
คือเขาไม่เหมือนกัน ลองมาทำนี้ไหม
อ๋อเหรอ โอ้โหผมอะไรเนี่ยลูกผมอะไรของหนู
พี่นุ้ยเขาอยากจะโชว์ skill น่ารัก
ไหนหมุนตัวไหนหมุนตัวไหนหมุนตัว
หมุนตัวหมุนตัวหน่อย
เขาหล่อ
โอ้โห skill skill นี่มันทรงน้ำพุ
ไม่ชอบไม่เอาไม่ใช่อยู่นั่นน่ะ
เอามา อันนี้เหรอ
นี่ดูดู
เอาไหม
โอ้ skill ให้ดู skill ผม
ลงไหม แกะไหม แกะเล่นไหม
เอาแต่ใส่หน้าหมายความว่าไง
เอาไหม เล่นไหม ไม่เอา ไอว่าอ่ะอันนั้นอัญญาหยิบอันไหนสีฟ้าคะ เอาสีฟ้ามาใส่ในนี้สีฟ้าบลู สีฟ้าเก่งอ่ะใส่เข้ามาอันไหนสีเรดสีเรดอยู่ไหนคะสีแดง สีแดงอันนี้เหรออ่ะใส่ลงมา อันไหนสีเหลืองคะสีเหลือง
Yellow
yellow อยู่ไหนคะ
yellow ไหน yellow
yellow อัญญาไหนสีเหลืองคะ
นี่ไงไอวาก็ทำได้นี่
ถอนหายใจ
ฮะ
ไอวาทำได้ไหม ไหนไอวาลอง
ไอวาก็รู้จัก
ไอวาลองดูสิ
ไอวารู้หมดเลย
อันไหน yellow คะ โอ้โหหยิบสองอันเลยอ่ะใส่เข้ามา เย้ อันไหนสี pink คะสี pink สี pink สีชมพูอันไหนคะ
พิง
สีชมพู ไม่ใช่นี่สี red ค่ะสีชมพูอันไหนคะ เย้ เก่งค่ะ
เก่งมาก
อุ้ยอันไหนสี orange สีส้มอันไหนสีส้มคะ สีส้มอันไหนคะสีส้ม orange สีส้มเก่งค่ะ
เก่ ง
เก่งค่ะอุ้ยอันไหนสี green คะสีเขียวอยู่ไหนคะสี green
อืมบอก
หมดเลยอันไหนสี green คะ สีเขียวอันไหนลูกไอ้วะ สีเขียวค่ะ โอ้ยทำไมหยิบเยอะสีเขียวมันมีหลายอันนะคะ สีเขียวอันไหนคะลูก สีเขียวอันนี้สีเขียวสี green
เย้
เย้ตบมือ
อาวา
<laughs> อาวาทำไมคะ แล้วคนนี้ชื่ออะไรคะ
อาวา
คนนี้ชื่ออาวาแล้วคนนี้ชื่ออะไรคะ
อาวา
อัญญา
โอ
อัญญา
อาวา
อัญญา
อัญญา
ผมมันเหมือนแบบน้ำพุเลยพี่นุช
น้ำพุไง
น่ารักดี
อ่ะ
จะมีโบยเหรอ
ต้องเอาอันนี้พัง ได้ข้างเดียวเลย
เอ้า ได้คนละข้าง
มันก็ไม่ต้องติด
เอออย่าติดเลย
เอาไอ้นี้เอาไอ้นี้
อ่ะ
เอาที่เขาติด เนี่ยน้ำพุน้องบัวตอนเด็กไง
เหรอน้องบอกว่าทำตรงนี้เหรอ
น้ำพุ
<laughs> อะไรของหนู
ให้เลือกเสื้อเอานะ
เขาเลือกเองเหรอเสื้อ
ไม่เอาเลือกให้แต่ให้เขาเลือกให้ระหว่างสองอันนี้ไงใครเอา
วันนี้เขาเลือกเอา
I
ไม่ใช่สีไม่ใช่สี
ไม่ใช่ไม่เอา
โมตีโม
No.
No
โนอะไรอะลูก
อืมจมูก
เหมือนเกี้ยวนะ
หน้ามันเขี้ยวจริง อะไรอ่ะ ห่วยมากเลยนะ
อะไรคะ สีอะไรคะนี่สีอะไร ชมพู <laughs> สีชมพู ดูดูท่า ออกกำลังกายสิอัญญา ฮึบ ฮึบ ฮึบอัญญา กุ๊กไก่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 
ไปแล้ว
กุ๊กไก่กุ๊กไก่อัญญา
เราไปชี้ว่าน้องอยู่นี่ เห็นมันเล่ไหมลูก
เขาผมยาวกว่าเขาก็เลยตกนะ โอ้ย ไอวา
อัญญา
มันจะจ้ำไง
โอ้ยหนูทำอะไรอ่ะหนูจะทำอะไร จำเหรอ
จ้ำอ่ะเอาวางไว้นะ
หนูจะจำเหรอ
อ่ะอ่ะมามา
อ่ะเอาวาวาออกหน่อยลูกเดี๋ยวน้องจำว่าโดน
ก็วันนี้เขาจ้ำเล่นกันไงอ่ะ อ่ะยังไงอ่ะ ยังไงต่อ เรามันลูกผู้ชายเอ้ยลูกผู้หญิง
เอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละเออเอาขึ้นไปเลยลูกเออเอออย่างนั้นแหละลูก
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
เออเออฝึกฝึก หมอประเสริฐบอกว่าอะไรนะ
ทำหน้าเหรอ
ช่วย พูดว่าช่วยเหรอ ช่วย
ช่วยเหมือนเนี้ยเออไม่ไหว ช่วยหน่อย
แล้วไงต่อ แล้วไงต่อคะจ้ำลงไปข้างล่างเดินมานี้ไม่ได้เราเลยตกนะ
หมอประเสริฐว่าเสียงนิดๆหน่อยๆดีกว่าพัฒนาการดีเอาเลยลูกปีนเลยปีนขึ้นไปบนนู้นเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ลองลองลองไว้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ใช้ชีวิตเหมือนหมีแพนด้าจริง
อ่ะค่อยๆขึ้นมาสิลูก ค่ะขึ้น ค่ะ
รู้แล้วว่าจะขึ้นขึ้นเลยลูกเอาสู้ๆอัญญาสู้สู้มาเอาอีกอันหนึ่งค้ำตัวอยู่ข้างล่าง
อ่านั่นแหละนั่นแหละ สองมือสิสองมือสิ เออ
อะ อัญญาสู้สู้
เก่ง
ระวัง
เห็นไหม
มากเก่งมาก
ระวังเขากระโดดลงมาทับไอวานะ
หันหน้าหันหน้า
หันมา
จะอ้วน ฮะไปไหนไปไหนไม่ได้นะ
ตรงนู้นเจ็บนะลูกไม่ได้
ไม่ได้ ลงข้างหลัง ทำไมอ่ะ อ่ะนี่อย่างนี้อ่ะพอให้อย่างนี้ ยืนตรงนี้สิอ่ะ โอเคอ่ะทำไงต่อ
One two three เอ้า
โอ้ย
เจ็บก้นไหม เอาใหม่
เอาใหม่
ใช่ เอาแล้วออยออย ไปลงทางนู้นสิ
มาทางนี้สิ
ไปทางนู้นลูก
โดดมาทางนี้อายาอายามาจำนี่
หันหลังหันหลังค่ะหันหลังโอเคหันหลังให้ดีโอเคหันหันดีๆก่อน
ไม่ได้
ได้ได้สิป้าปุ๊กสอนเนี่ยหันหลังหันหลังก่อน
หันหลัง
หันหลังก่อนค่ะหันหลังเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งโดดอย่าเพิ่งโดดหันหลังก็จับอย่างนี้ไว้โอเค
อ่ะจับไว้ก่อนจับไว้ก่อนจับไว้ก่อน อ่ะ one two three ค่อยโดดนะ one two three jump
วันนั้นยังจำอยู่เลยอ่ะ
อะไร
อ่ะอ่ะเดี๋ยวอยู่กับป้าปุ๊กนี่อ่ะ one two three ไป เอออย่างนั้นไงล่ะ
อ่าอ่ะ เอาไอ้วาไอ้วาลองดู
เอาสิมาไอวาด้วยมาแล้ว
ปีนเองลูกไหนลองปีนดู
มาไหนล่ะ มา
อ่ะมีช่วยมีช่วยมีช่วย
ปีนเลย
เอาปีนขึ้นไป หันมาหันมาไม่ใช่สิ
หันไปฝั่งนู้น
หันมา ฮึบ
ปุ๊บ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 เลยโอ้โหโอ้โหอ่ะโอเคค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวนะ
เอาเอาอันยาวออกมา
อ่ะจ้ำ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 มาวะ
จำเลย
อ๋อจ้ำ
อ้าวจำ
ไม่กล้าจ้ำ
จำเลยลงไป
one two three จ้ำ
ลงเลย
หนูมาทำหน้า
เอ๊ะ
ไม่สวย
เอ๊ะ เฮ้ย เอ๊ะ
เออนิ่งว่ะ
อ่ะลงจำเลย
มาจำลงมาแล้ว มาจำ
ลงสินิ่มๆเชื่อป้าปุ๊กลงไปเลยจำไปเลย
แล้วลงมาแล้ว
ดอกแดก
จำ
one two three ลง one two three
อ๋ออ๋ออ๋ออะไรอะลูก
แต่วันนั้นวันนั้นเล่นนะเพราะว่าพี่พีกับน้องพีเล่น เอาเหอะ ลงไปเร็วสนุกนะ one two three เดี๋ยวเตอเดินเตอเดิน
มาเอามือมา เอามือมา เอ้า
เย้
โอ้ยสวย
เย่ยังไงล่ะ
เจ็บไหมเนี่ยเจ็บตูดไหมเนี่ย
เก่งด้วยนะ เอาใหม่นะเอาใหม่
เอาอีกไหม
เอาปีนเอาปีน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอให้อัญญาเล่นก่อนผัดกันเล่นนะ ดูดิ
ดีกว่าเดิม
มันเก่งขึ้นเร็วมากเลยเนาะ อัญญา
อ่ะโอเคหมุนหมุนหมุนไม่เอาสิหมุนหมุนโอเคงั้นแหละ
มาจ้ำ
หมุนหลังหมุนหมุนอย่างนี้สิลูกหมุนอย่างนี้โอเค
อัญญามาจ้ำ
อ่ะจับข้างนู้นด้วยหนูจับข้างนี้ไว้ข้างนึง
one two three จ้ำ
โอ้ยโอ้ย เจ็บไหมเนี่ยลูก
ไม่เอาแล้วไม่ต้องจ้ำ
ดีนะไม่เจ็บมันเป็นไอ้นี่ไง เออ
เอาได้ไหมเอาไหม
หน้ามุยเลย
วันนั้นพี่เขาเล่นเขาโอ้โหเต็มเลยนะ ไม่เอาเหรอ
เขินด้วยเนี่ยเราอะ
นี่ค่ะ